ลูกชิ้นเนื้อคำใหญ่ๆ อื้อหือ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับใหม่อีกแล้วนะคะ มื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสของแม่เนาะ นี่เป็นลูกชิ้นเนื้อนะคะ เนื้อแท้เนาะ เส้นเล็กนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ฝนกำลังสิตก เฮามาเริ่มกินกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะกินกับปูอัดทอดกรอบของพิมรี่พายนะคะทุกคน นี่จ้า อันนี้ปริมาณ 50 กรัมนะคะ ห่อละ 100 บาท ถ้าหากใครสนใจอยากสั่งซื้อลองชิมก็ทักมาได้ที่เพจกินข้าวกับใหม่นะคะทุกคน นี่ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะ ใส่ให้เบิดเลยเนาะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นเส้นๆ แบบนี้เนาะ เป็นปูอัดทอดกรอบนะคะ เคี้ยวเพลิน กินเป็นกับแกล้มหรือว่ากินคู่กับก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้ก็เข้ากันนะคะทุกคน ใส่ผักบุ้งนะ มื้อนี้ผักถั่วงอกเบิด ผักถั่วงอกเน่าก่อน ลูกชิ้นเนื้อแท้ ฟ้าวกิน ฟ้าวกิน ฝนจะตก
กินได้ห้องก็กวาดกินแม่งหมด เบิ่ง ของตาย
มันต้องปรุงให้เผ็ดก่อนนี่ ว่ามันพริกสิเผ็ดแหม ว่าหันใส่มาซ้อนหนึ่ง
เมียน้อยว่าเป็นแม่มึงที่กูบอก มาแจกแล้วแน่กูถามแม่ หวยเห็น
อย่าน้อม อย่าน้อม อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง
ห่วย ไปแถวชอบ
หนักเลย หนักเลย
โดนเนี่ยกู
แพนด้าจัดการแพนด้า
บ่สนก็บักท้อง
กระดูกตุ๋นไปเปื่อย ฝนตกแล้วนะคะทุกคนตอนนี้
อีสัตว์ ตัวนี้
นี่นะคะปูอัดทอดกรอบของพิมรี่พายนะรสสาหร่ายเนาะใครสนใจก็ทักมานะคะ ในเพจกินข้าวกับใหม่เนาะ
เอาเขามากูนั่งอยู่นี่ คิดแมงบ่ ไปแถวงูเนี่ย โอ้ยเรื่องจริง
ไปใส่พริกเพิ่มก่อนเด้อค่ะทุกคนแป๊บหนึ่ง
มันก็ไปโจรมาบ่ได้
มาต่อมาต่อ
เขาเรา กินเขาละ
เขาท่าที่ของเขาเขาท่าเงินเขา บ้านเขากินเขาเขากินเป็นพวก
เนื้ออย่างเยอะ เอาไปแล้ว อร่อยเหรอแพนด้า อ่ะ เป็นหมาที่ชอบกินของทอดกรอบนะคะ ฮะ ฮะ สมุน
เขาจะเลี้ยงของมันได้
ฝนตกแล้ว ห่อนเด้ ฝนตกแล้วห่อน
ฝนตกแล้วห่อนสิละ ไม่แม่นไม่แม่น
งอแตกงอแตน ลูกชิ้นเนื้อคำใหญ่ๆ
กินหรอกครับ เออก็ไม่กินหรอก บ่เฒ่าแล้วก็เฒ่าอีกนี่ โอ้ ก็บ่ว่าหยัง กูเห็นลูกนะ กูก็ดีใจ
เนี่ย
กินละกิน
แพนด้าแพนด้า
อืม
<laughs> ฟ้าครึ้มเบิดมื้อ 3-4 มื้อแล้วฝนตก
บ่ตอมแล้วมันบ่มีแดด เข้าใจบ่เพื่อน
ตอนนี้เด้งๆ ดึงๆ เลย นี่แม่เพิ่นอยากมากิน
เดี๋ยวเรามากิน
เดี๋ยวสามหน่วย ลูกชิ้นตั้งแปดหน่วย กินบ่
แล้วไปซื้ออะไรอยู่นี่ หวาน
หวาน
หวานจ้ะ
มันยังบ่หวานเลย
รสชาติมัน
ปูอัดอบกรอบ นี่นะคะทุกคน ปูอัดทอดกรอบของพิมรี่พายเนาะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ที่เพจกินข้าวกับใหม่เนาะ เฟซบุ๊กนะจ๊ะ ค้นหาให้เจอ หรือถุงละ 100 บาท ผู้ใดสนใจทักมาเลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ